เชิญคุณหมอชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม ชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ในฐานะ ประธานอนุกรรมการกรรมาธิการจัดทำรายงานผลการศึกษา ของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่สภาผู้แทนราษฎร ตามที่ท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญ อันดันผลอำนวยขออนุญาตเอ่ยนามท่านได้กรุณามอบหมาย ผมจะขออนุญาตท่านประธานนำเรียนเรื่องของ รายละเอียดและบทสรุปของ การพิจารณาศึกษาในครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ กรรมาธิการได้ไปพิจารณาศึกษา และจัดทำรายงานมา ตัวรายงานมี2ส่วนนะครับส่วนที่1คือตัวรายงานคณะกรรมาธิการ เล่มเล็กนะครับที่ได้มอบให้กับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านไปพิจารณาศึกษาแล้วนะครับ ส่วนที่2นะครับ เป็นส่วนภาคผนวก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายงาน กรรมาธิการมีความจำเป็นต้องแยกภาคผนวกออกมา เป็นหนึ่งเล่มอีกต่างหากนะครับเพราะว่ามันมีความหนาและความใหญ่มาก เกรงว่าท่านจะพิจารณาดูรายงานไม่สะดวกก็เลยจำเป็นต้องขออนุญาตแยกนะครับนอกจากนั้นก็จะมีส่วนของบทบรรณาธิกรมบรรณานุกรมที่สามารถที่จะไปสืบค้นได้นะครับในตัวรายงาน ท่านประธานที่เคารพ ในรายงาน กรรมาธิการได้ จัดทำรายงาน โดยแบ่งการนำเสนอออก เป็น4ส่วนส่วนที่1นะครับ เป็นบทนำ บทนำจะประกอบด้วยความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ของการศึกษา วิธีการศึกษาระยะเวลาในการศึกษาและประโยชน์ที่ คาดว่าจะได้รับจากการพิจารณาศึกษาในครั้งนี้นะครับ นั่นอยู่ในบทที่1บทที่2ครับกรรมาธิการมุ่งเน้นไปที่ข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นจากการพิจารณาศึกษา ในห้องประชุมที่เราเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมินะครับแล้วก็ข้อมูลทุติยภูมิที่เรา ศึกษาจากเอกสารต่างๆรวมทั้งการไปศึกษาดูงานในพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยม ในบริเวณอาคารสถานที่ต่างๆข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้ ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ นะครับ เช่นนะครับที่มาของโครงการและการออกแบบ โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่และก็อาคารประกอบนะครับ การจ้างการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบสัญญา นอกสัญญาหลักนะครับ ตัวสัญญาหลักและสัญญานอกสัญญาหลัก เรื่องของงบประมาณนะครับเรื่องการขยายระยะเวลาก่อสร้างซึ่งมีทั้งหมด4ครั้งครับรายละเอียดมีอยู่ในงาน การ ขอเข้าใช้พื้นที่ก่อนที่จะมีการส่งมอบนะครับ และก็มีเรื่องของผลกระทบ จากการ ก่อสร้างล่าช้า และ นะครับแผนงานเร่งรัด ที่เราเสนอว่า จะให้ก่อสร้างแล้วเสร็จโดยเร็วได้อย่างไรนั้นอยู่ในบทที่2นะครับเป็นข้อเท็จจริงที่เรานำเสนอ ส่วนที่3ในรายงานครับเป็นเรื่อง ข้อพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะครับ และก็ความเห็นกรรมาธิการได้ใช้ ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราได้รับในบทที่2มาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับ ให้ความเห็นในบทที่3เราแยกเป็นประเด็นหลักๆอยู่6ประเด็นครับประเด็นที่1เป็นปัญหาจาก การออกแบบ และการปรับแบบการก่อสร้าง เรื่องที่2ครับ กรรมาธิการมุ่งเน้นไปที่ปัญหาที่ทำให้การก่อสร้างเกิดความล่าช้านะครับ เช่นประเด็น900วันในการกำหนดระยะเวลาก่อสร้าง การส่งมอบพื้นที่ล่าช้าหรือการบริหารจัดการดินนะครับ เรื่องที่3ครับกรรมาธิการมุ่งเน้นไปที่การขยายระยะเวลาก่อสร้าง ซึ่งมีทั้งหมด4ครั้งนะครับ4ครั้ง ครั้งที่1 387วันนะครับครั้งที่2 421วันครั้งที่3 674วันและก็ครั้งที่4ครั้งสุดท้ายนะครับ382วันตามที่ท่านประธานกรรมาธิการได้กรุณานำเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกว่า ขยายระยะเวลาทั้งหมดนะครับ 2,764 วัน เรื่องที่5ครับ แล้วเรื่องที่4ครับเรา ไปพิจารณาเรื่องงาน นอกสัญญาหลักซึ่งมีอยู่9สัญญาครับอยู่ในรายละเอียดอยู่ปรากฏอยู่ในงานแล้วก็เรื่องที่5เป็นแผนงาน ที่กรรมาธิการไปพิจารณาศึกษาเพื่อเร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ แล้วเรื่องที่6ครับ เป็นเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากความล่าช้า นั่นคือบทที่3นะครับบทที่4จะว่าด้วยบทสรุปและก็ข้อสังเกตของกรรมาธิการ ที่เรามุ่งหวังว่าจะให้ท่านประธานนะครับและฝ่ายงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรเราได้นำ ส่ง ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพื่อพิจารณารับข้อสังเกตเราไปดำเนินการถ้าสภาแห่งนี้ มีมติเห็นชอบกับผลการศึกษาของเราและข้อสังเกตของกรรมาธิการนะครับ ท่านประธานที่เคารพ โดยสรุปนะครับรายงานทั้งหมด ผมจะขออนุญาตท่านประธานที่จะสรุปเป็นภาพรวมขออนุญาตใช้เวลานิดหนึ่งครับแล้วก็ขออนุญาตท่านประธานอ่านเอกสารครับ โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบ ในพื้นที่ ราชพัสดุถนนทหารวงเล็บนะครับในวงเล็บเกียรติกาย ได้เริ่มโครงการขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและประชุมกรรมาธิการ ตลอดจนเป็นสถานที่ในการปฏิบัติงานของข้าราชการและบุคลากรในวงงานของรัฐสภา เพื่อสนับสนุนภารกิจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา โดยในวันที่ 30 เมษายน 2556 ครับ สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎร ได้ลงนามสัญญาก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบกับบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน มูลค่า 12,280 ล้านบาท โดยมีระยะเวลาก่อสร้าง 900 วัน เริ่มดำเนินการในวันที่ 8 มิถุนายน 2556 สิ้นสุดในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2558 นั่นคือตามสัญญา 900 วัน สืบเนื่องจากการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จและได้มีการขยายระยะเวลาก่อสร้างให้ผู้รับจ้างออกไปถึง 4 ครั้ง แต่การก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จ จึงทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอยติต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีประเด็นยติที่เกี่ยวกับปัญหาความล่าช้าในการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ที่ได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน 2556 ซึ่งกำหนด เดินตามสัญญาต้องแล้วเสร็จภายใน 900 วัน ซึ่งความล่าช้าดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการใช้พื้นที่ในการปฏิบัติงานของสมาชิกรัฐสภา รวมทั้งผลกระทบด้านงบประมาณ เช่น งบประมาณในการเช่าสถานที่อื่นๆเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของสมาชิกและข้าราชการในระหว่างที่ยังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจึงมีมติตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นเพื่อพิจารณาศึกษาปัญหาความล่าช้าของการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบ รวมทั้งพิจารณาเร่งรัดการดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว แล้วรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานที่เคารพครับ โดยที่โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบ เป็นโครงการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 424,311 ตารางเมตร มีชั้นใต้ดิน 2 ชั้น มีปริมาณดินที่ต้องขุดออกไปมากกว่า 1,200,000 ลูกบาศก์เมตร มีสถาปัตยกรรม เครื่องยอดบนอาคารชั้นบนสุด มีโครงสร้างหลังคาโค้งของห้องประชุมพระสุริยันและห้องประชุมพระจันทรา มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยและมีข้อกำหนดพิเศษต่างๆมากมาย ทั้งด้านสถาปัตยกรรมและสาธารณูปโภคสาธารณูปการ การก่อสร้างโครงการนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน 2556 โดยมีการทำสัญญาจ้าง คืองานก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เป็นสัญญาหลัก และมีงานนอกสัญญาอีก 9 สัญญา โดยกำหนดระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมด 900 วันตามสัญญา แต่ได้เกิดปัญหาและอุปสรรคหลายประการ ท่านประธานครับทำให้เกิดความล่าช้า ส่งผลให้สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้ว่าจ้าง จำเป็นต้องพิจารณาอนุมัติให้ขยายระยะเวลาก่อสร้างไปถึง 4 ครั้ง ทำให้ระยะเวลาก่อสร้างจาก 900 วันเพิ่มเป็น 2,764 วัน ดังที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว และมีกำหนดสิ้นสุดนะครับในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นั่นคือการขยายสัญญาครั้งที่ 4 ไปสิ้นสุดตรงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ท่านประธานที่เคารพ ปัญหาและอุปสรรคบางส่วนที่ส่งผลให้การก่อสร้างล่าช้าเนี่ยได้เริ่มตั้งแต่ ในขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบครับ ซึ่งผู้ออกแบบก็คือ กิจการร่วมค้าสงบ 1051 ครับในฐานะผู้ได้ออกแบบเนี่ยได้ออกแบบอาคารตามแบบก่อสร้าง โดยมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมจาก 307,314 ตารางเมตรตามที่กำหนดไว้ ใน TOR หรือขอบเขตงานนะครับเป็น 424,311 ตารางเมตร มีประมาณราคาก่อสร้างหลังจากออกแบบนะครับ 18,000 ล้านบาท ซึ่งสูงกว่ากรอบวงเงินงบประมาณที่สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งไว้คือ 15,000 ล้านบาท และมีระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมด 1,600 วันท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่ผู้ออกแบบได้แจ้งมา และ ผู้ออกแบบนะครับได้มีการทบทวน ประเมินระยะเวลาก่อสร้างถึง2 ครั้ง เนื่องจาก สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นนะครับ มีนโยบายว่าจะต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายใน 900 วัน ผู้ออกแบบเลยจำเป็นต้องไปทบทวน นะครับต้องเป็นการก่อสร้างที่เร่งรัดงานเป็นพิเศษและจำเป็นต้องมีเงื่อนไขและกรรมวิธีการก่อสร้างพิเศษหลายประการด้วยนะครับเพื่อจะทำให้แล้วเสร็จภายใน 900 วัน คณะกรรมาธิการเห็นว่าเป็นเงื่อนไขที่สร้างความสุ่มเสี่ยงต่อผู้รับจ้างนะครับ จะไม่สามารถทำงานได้และเสร็จตามกำหนดในสัญญาเพราะเป็นเงื่อนไขที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง ท่านประธานที่เคารพครับ สำหรับเรื่องปัญหาเรื่อง งบประมาณราคาก่อสร้างกว่างบประมาณที่สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรเราตั้งไว้นั้น คณะกรรมการตรวจ และรับมอบแบบนะครับได้มีมติให้ผู้ออกแบบดำเนินการปรับแบบแก้ไข เพื่อให้ราคาก่อสร้างอยู่ในกรอบวงเงินที่กำหนด ผู้ออกแบบจึงแยกงานบางส่วนออกจากงานก่อสร้างหลัก เป็นสัญญาที่แยกออกจากงานสัญญาหลักนะครับทำให้งานก่อสร้างหลักเรียกว่างานสัญญาหลักมีประมาณราคาค่าก่อสร้างใหม่นะครับเท่ากับ 11,738 ล้าน ตามกรอบวงเงินที่สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรของเราตั้งไว้สำหรับงานก่อสร้างอาคาร ส่วนบางงานที่ถูกแยกออกนะครับต่อมาได้กลายเป็นงานสัญญานอกสัญญาหลัก ซึ่งประกอบด้วย งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับงานติดตั้งสายสัญญาณ ที่ทำเรื่องท่อเรื่องสายเรื่องเต้ารับนะครับงานสาธารณูปโภคสาธารณูปการ ซึ่งเหล่านี้เป็นงานเป็นตัวอย่างของงานนอกสัญญาซึ่งจริงๆมีทั้งหมด9สัญญาครับ และก็ด้วยวิธีการดังกล่าวสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรจึงสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างงานสัญญาหลักไปได้ก่อนด้วยงบประมาณที่มีอยู่ แต่วิธีนี้ได้ก่อให้เกิดปัญหาตามมาหลายประการครับท่านประธาน ทั้งนี้เพราะงานที่ถูกแยกออกมาเป็นงานที่ควรทำไปพร้อมกับงานก่อสร้างในงานสัญญาหลัก ความล่าช้าของการดำเนินงานนอกสัญญาหลักเหล่านี้ในระยะเวลาต่อมาได้กลายเป็นเหตุให้ต้องขยายระยะเวลาก่อสร้างเป็นครั้งที่ 4ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากนี้ในสัญญาจ้างก่อสร้างได้ระบุไว้ว่า สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้ว่าจ้าง จะทยอยส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างให้แก่ผู้รับจ้าง4ครั้ง ตามวันและเวลาที่กำหนด และในโครงการนี้จำเป็นต้องมีการขุดดินเป็นจำนวนมากเพื่อก่อสร้างอาคารชั้นใต้ดิน โดยให้ผู้รับจ้างนำดินออกไปไว้นอกพื้นที่โครงการเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการก่อสร้าง แต่เนื่องจากท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากดินเนี่ย ภายในพื้นที่ก่อสร้างเป็นของหน่วยงานราชการ จึงถือว่าเป็นทรัพย์สินของราชการ สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรนะครับจึงกำหนดในสัญญา จ้างให้ผู้รับจ้างนำดินที่ขุดขึ้นมา ไปเก็บไว้นอกพื้นที่โครงการในพื้นที่ว่างนะครับระยะประมาณ10 กิโลเมตรจากพื้นที่โครงการ โดยที่ผู้ว่าจ้างก็คือสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรของเราจะเป็นผู้กำหนดพื้นที่ให้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่องานก่อสร้างเริ่มขึ้นปรากฏว่าสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรของเราไม่สามารถ ส่งมอบพื้นที่ครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งที่3ซึ่งเป็นพื้นที่ก่อสร้างอาคารหลัก ก็คืออาคารรัฐสภานะครับได้ตามกำหนดในสัญญา อีกทั้งยังไม่สามารถกำหนดพื้นที่ว่างในระยะ10 กิโลเมตร จากพื้นที่โครงการก่อสร้างเพื่อให้ผู้รับจ้างนำดินที่ขุดมาไปทิ้งได้ตามสัญญา ท่านประธานครับ มันจึงทำให้เกิด กองดินสะสมในพื้นที่ก่อสร้างเป็นจำนวนมาก แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรของเรา ได้อนุมัติการขยายและเวลาก่อสร้างครั้งที่1นะครับเป็นจำนวน387วันครั้งที่2เป็นจำนวน421วัน ต่อมาเมื่อถึงกำหนดการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างครั้งที่4นะครับท่านประธาน ซึ่งเป็นพื้นที่นอกเขตอาคารหลัก สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรก็ยังไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ให้แก่ผู้รับจ้างได้ตามกำหนดเวลา จึงส่งผลให้มีการขยายระยะเวลาก่อสร้างครั้งที่3ออกไปอีกเป็นจำนวน674วันท่านประธานที่เคารพครับ ส่วนการขยายระยะเวลาก่อสร้าง ในครั้งที่4เป็นผลมาจากความล่าช้าของงานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศงานติดตั้งสายสัญญาณ ท่อสายและเต้ารับนะครับ และงานสาธารณูปโภคสาธารณูปการซึ่งงานเหล่านี้เป็นงานที่ควรต้องดำเนินการไปพร้อมๆกับงานในสัญญาหลักแต่กลับถูกแยกออกมาจากงานสัญญาหลัก ก็เป็นเหตุที่ทำให้เราต้องขยายสัญญา ท่านประธานที่เคารพครับความล่าช้าของโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นี้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้ว่าจ้างคือตัวสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรของเราเองผู้รับจ้าง คือบริษัทผู้รับเหมานะครับและผู้ใช้อาคารรัฐสภาไม่ว่าจะเป็น ในฝ่ายผู้ว่าจ้างสำนักงานต้องรับภาระค่าเช่าอาคารที่ทำการนอกสำนักงานนะครับ และอาคารเพื่อเป็นสถานที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเป็นการชั่วคราว ภายหลังจากครบกำหนดระยะเวลา900วันตามสัญญาอีกทั้งต้องรับภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับท่านประธาน ได้แก่ค่าเช่าที่จอดรถค่าเช่ารถตู้เพื่อรับส่งบุคลากรค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาโทรศัพท์ ซึ่งสำนักงานได้ประเมินค่าเสียหายรวมเป็นเม็ดเงินประมาณทั้งหมดนะครับท่านประธาน 1,220 ล้านบาท ในส่วนของผู้รับจ้างนะครับคือบริษัทชิโนไทย ความล่าช้าของโครงการส่งผลให้ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเพิ่มเติม ซึ่งรวมถึงค่าใช้จ่าย เครื่องจักรสำหรับการก่อสร้างค่าจ้างบุคลากรค่าจ้างส่วนงาน ในเรื่องของ utility และ facility ขออนุญาตท่านประธานใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ค่าใช้จ่ายในค่าใช้จ่ายในสำนักงานตลอดจนพันธะทางการเงิน ผู้รับจ้างได้ประเมินค่าเสียหายในส่วนของตนเป็น เงินจำนวนทั้งหมด 1,600 ล้านบาทนะครับตัวเลขกลมๆนะครับ ในฝ่ายผู้ใช้อาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นสสสวหรือบุคลากรที่ไม่ติดต่อนะความล่าช้าได้ก่อให้เกิดความเสียหายอันไม่อาจคำนวณเป็น เม็ดเงิน ได้หลายรูปแบบนะครับเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาสูญเสียโอกาสในการใช้อาคารรัฐสภาแห่งใหม่เพื่อ ให้สามารถเป็นงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่มีข้อจำกัดในการสนับสนุนงานให้แก่สมาชิกเหล่านี้อีกทั้งพี่น้องประชาชนและบุคคลในวงการรัฐสภาสูญเสียโอกาสในการติดต่อราชการยื่นข้อเรียกร้องและเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่อาคารอันนั้นคือ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งมอบพื้นที่ล่าช้า ปัญหาการบริหารจัดการดิน ปัญหาการบริหารสัญญาโดยแบ่งแยกงานในโครงการออกเป็นหลายสัญญา ปัญหาเหล่านี้ล้วนเกิดกับโครงการก่อสร้างของรัฐเป็นจำนวนมากในอดีตโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ของรัฐนะครับ และคงจะเกิดต่อไปอนาคตหากไม่ได้รับการป้องกันแก้ไข และจากบทเรียนของการก่อสร้างที่ล่าช้าไม่เป็นตามแผนที่กำหนดคณะกรรมาธิการ จึงมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะเพื่อเป็นการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการดำเนินการโครงการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพดังต่อไปนี้ท่านประธานครับทั้งหมดมี8ข้อสังเกตผมขออนุญาตใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับที่จะกราบเรียนท่านประธานโดยต้องอ่านเอกสารขออนุญาตท่านประธานอ่านครับ
เชิญนะครับ
ข้อสังเกตเรื่องที่1ครับการออกแบบอาคารรัฐสภา เป็นสัญลักษณ์ของสถาบันนิติบัญญัติซึ่งเป็นเสาหลักในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รูปแบบของอาคารและสถาปัตยกรรมจึงควรสะท้อนถึงหลักสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค จึงควรออกแบบให้มีลักษณะเป็นสากล เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมเสนอความเห็นในการออกแบบด้วย อีกทั้งการออกแบบต้องคำนึงถึงการใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดสอดคล้องกับกรอบวงเงินงบประมาณหรืองบประมาณที่ได้รับ เพื่อให้เป็นการใช้ภาษีอากรของพี่น้องประชาชนอย่างคุ้มค่า และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาครัฐ ส่วนการตรวจรับแบบควรต้องทำอย่างรอบคอบและเคร่งครัดให้เป็นไปตามขอบเขตของงาน ในวงเล็บคือ TOR นะครับและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ส่วนในกรณีที่มีการปรับแบบต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญ อันจะส่งผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง นอกจากนี้การออกแบบพื้นที่ จอดรถซึ่งมีจำนวนน้อยไม่สัมพันธ์กับพื้นที่ใช้สอยอาคาร จึงจำเป็นต้องหาพื้นที่จอดรถเพิ่มเติม โดยหาพื้นที่จอดรถในสถานที่อื่นแต่ไม่ควรนำพื้นที่สีเขียวบนชั้นผิวดินของโครงการมาเป็นพื้นที่จอดรถ เพื่อเป็นการรักษาภูมิสถาปัตย์และสภาพแวดล้อมของอาคารรัฐสภาอันนี้เป็นข้อสังเกตเรื่องที่1ครับท่านประธาน ข้อสังเกตเรื่องที่2ครับ การกำหนดขอบเขตของงานหรือ TOR งานก่อสร้างภาครัฐควรมีการปรับปรุงระเบียบปฏิบัติในการกำหนด TOR และสัญญาก่อสร้างโครงการของภาครัฐ ให้กำหนดระยะเวลาก่อสร้างต้องเป็นไปตามระยะเวลาที่ได้จากการประเมินอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการขีดเส้นใต้ครับท่านประธาน จากแบบก่อสร้างและข้อมูลประกอบที่มีอยู่ภายใต้เงื่อนไขและกรรมวิธีก่อสร้างปกติ โดยมีการเผื่อความไม่แน่นอนและปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ในการจัดทำขอบเขตของ TOR และสัญญาก่อสร้างโครงการภาครัฐ ควรต้องมีการพิจารณาศึกษารายละเอียดของโครงการอย่างดีเสียก่อนและควรมีการประเมินความสามารถ รวมทั้งข้อจำกัดของหน่วยงานเจ้าของโครงการในการบริหารจัดการโครงการนั้นๆแล้วจึงนำผลการศึกษาและผลการประเมินมาพิจารณากำหนดเงื่อนไขต่างๆใน TOR และสัญญาจ้าง เพื่อให้เงื่อนไขและข้อกำหนดเหล่านั้นสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ท่านประธานที่เคารพครับนอกจากนี้ จะต้องมีการพิจารณาศึกษาและประเมินข้อมูลรายละเอียดของโครงการเป็นอย่างดีและถูกต้องตามหลักวิชาการแล้ว ควรที่จะต้องทำให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม ขอบเขตของงานหรือ TOR ต้องไม่เป็นการกีดกันและเป็นการป้องกันการสมยอมราคาเพื่อให้สอดคล้อง กับเจตนารมณ์ของกฎหมายและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้การจัดจ้างได้ราคาก่อสร้างที่ถูกต้องและเหมาะสมเป็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อทางราชการ และไม่กระทบสิทธิ์ของผู้ประกอบการ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างภาคเอกชนให้มีความแข็งแกร่ง เสริมสร้างให้ผู้ประกอบการรายใหม่ๆมีความรู้ความสามารถเพื่อมาทำงาน ให้กับทางราชการได้มากขึ้นท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของข้อกำหนดในสัญญาจ้าง การกำหนดงวดงานตามสัญญาโดยให้ผู้รับจ้างสามารถที่จะทำงานและส่งมอบงวดงานใดก่อนก็ได้ เมื่องานนั้นเสร็จแล้วผู้ว่าจ้างจะจ่ายเงินให้แก่ผู้รับจ้างตามงวดเงินที่กำหนดไว้ก็ตาม แต่ก็ควรเคร่งครัดนะครับในการกำหนดจำนวนเงินค่าจ้างที่จะต้องจ่ายให้สัมพันธ์กับเนื้องานด้วย ท่านประธานที่เคารพครับข้อสังเกตข้อที่3เป็นเรื่องการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาทุกหน่วยงานท่านประธานครับ มีเม็ดเงินงบประมาณออกมาแต่ยังไม่มีการเวนคืนพื้นที่เช่นของโครงการของทางด้านคมนาคม ของ โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ก็เหมือนกันท่านประธานครับ แม้จะมีการทำบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ร่วมกันแล้วแต่ก็ไม่มีสภาพบังคับ หากไม่มีการปฏิบัติตามข้อตกลงอีกฝ่ายไม่สามารถดำเนินการฟ้องร้องคดีหรือดำเนินการ อื่นใดเพื่อบังคับให้เป็นไปตามข้อตกลงได้ ดังนั้นนะครับควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขกฎหมายและระเบียบในส่วนที่รับผิดชอบ ให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณาและกำหนดแผนและส่งมอบพื้นที่โดยเฉพาะหวังว่าข้อสังเกตข้อนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะต้องรับไปปฏิบัติเพราะเรามีปัญหามากครับ อย่างการอภิปรายเมื่อสักครู่นะครับเรื่องการโอนถ่ายงบประมาณ การที่กำหนด ให้เบิกเงินจากคลัง นะครับ ให้แล้วเสร็จในปีงบประมาณนั้นและต่อเนื่องได้อีก6เดือนและ6เดือนนะครับคือ2ปีเนี่ย มีปัญหาเรื่องการหยุดงานหรือพักงานไปเยอะมากซึ่งท่านประธานได้กรุณามอบให้ทางกระทรวงการคลังที่มาชี้แจงได้กรุณาไปหาแนวทางวิธีการแก้ไขอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับในข้อสังเกตข้อที่4ครับ การบริหารจัดการดินในพื้นที่ก่อสร้างไม่เป็นตามแผนงานครับไม่เป็นไปตามแผนครับ การก่อนเริ่มโครงการก่อสร้างควรจะต้องมีการศึกษาวิเคราะห์แผนงานในการกำหนดระยะทิ้งดินให้มีความเหมาะสมก่อน ที่จะนำไปกำหนดไว้ในสัญญา และกำหนดเงื่อนไขในสัญญาให้ผู้รับจ้างก่อสร้างเป็นผู้บริหารจัดการดิน นะครับเนื่องจากบริษัทเอกชนมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการมากกว่าผู้ว่าจ้างที่เป็นหน่วยงานรัฐ ของรัฐสภาเราเองนะครับเราฐานะเป็นหน่วยงานรัฐเป็นผู้บริหารจัดการดินเองนะครับ ข้อสังเกตข้อที่5ครับท่านประธานครับเป็นเรื่องการบริหารสัญญา วงเล็บการแยกสัญญา งานก่อสร้างในโครงการนี้ได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นงานก่อสร้างอาคารในสัญญาหลักและงานก่อสร้างนอกสัญญาหลักหลายงานจนเป็นเหตุให้การก่อสร้างอาคารในสัญญาหลักล่าช้าตามไปด้วย ดังนั้นงานที่ควรทำไปพร้อมๆกันกับงานก่อสร้างอาคารไม่ควรถูกแยกมาเป็นงานสัญญาอื่นยกเว้นกรณีจำเป็น ท่านประธานครับเช่นงานติดตั้งระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเป็นงานที่ต้องมีผู้รับจ้างที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง ส่วนในกรณีที่จำเป็นต้องแยกงานออกมาเป็นหลายสัญญาควรแยกในลักษณะที่ทำให้งานแต่ละสัญญามีความเชื่อมโยง หรือมีผลกระทบต่อกันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รวมทั้งหน่วยงานเจ้าของโครงการต้องจัดทำแผนบริหารโครงการที่ครอบคลุมทุกงาน ทุกสัญญาก่อนเริ่มงานก่อสร้างและมีมาตรการที่ทำให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนงานนั้นๆท่านประธานที่เคารพครับข้อสังเกตข้อที่6ครับ กระบวนการพิจารณา ขยายระยะเวลาให้กับผู้รับจ้างของเรา ทำไป4ครั้งนะครับ ในการเรียกร้องขอขยายระยะเวลาการก่อสร้างผู้รับจ้างมักระบุจำนวนวันที่ ขอขยายมากกว่าเกินที่ควรเป็นครับ โดยไม่ได้แสดงการคิดคำนวณที่ชัดเจนว่า จำนวนวันที่ขอนั้นเท่ากับระยะเวลาที่โครงการล่าช้า การขอขยายระยะเวลาก่อสร้างของผู้รับจ้างควรเริ่มจากการแสดงแผนงานก่อสร้างที่ยังไม่ได้คำนึงถึงผล ยังไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบ จากปัญหาและอุปสรรค ที่เป็นเหตุให้เกิดความล่าช้า แผนงานนี้จะต้องมีอัตราเร็วในการก่อสร้างที่สามารถก่อสร้างทั้งโครงการแล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดในสัญญา นะครับเช่น900 วันในโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของเรา จากนั้นผู้รับจ้างจะต้องแสดงให้เห็นว่าเมื่อเกิดปัญหาและอุปสรรคที่อ้างถึงจะเกิดผลกระทบหรือความล่าช้าต่อกิจกรรมการก่อสร้างใดบ้าง และส่งผลให้เกิดความล่าช้า ของทั้งโครงการเท่าใดในขั้นตอนใด ผู้รับจ้างจะต้องแสดงให้เห็นว่าผู้รับจ้างได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดผลกระทบจากปัญหาและอุปสรรคดังกล่าว เพื่อให้การก่อสร้างล่าช้าน้อยที่สุด ระยะเวลาที่ล่าช้านี้จึงจะเป็นระยะเวลาที่สมควรนำพิจารณาขยายระยะเวลาให้ อันนี้เป็นข้อเสนอของกรรมาธิการครับซึ่งบอกไปทาง สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรและส่งถึงหน่วยงานอื่นด้วยนะครับท่านประธานครับในข้อที่7ครับ เป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับผลกระทบความเสียหายจากการก่อสร้างล่าช้าการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ รัฐควรกำหนดไว้ในสัญญาว่ากรณีมีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นตามสัญญานะครับ ให้คู่สัญญาทุกฝ่ายตกลงเห็นชอบร่วมกัน ที่จะตกลงระงับข้อพิพาทด้วยวิธีการเจรจาหาข้อยุติร่วมกันตามขั้นตอนและกระบวนการในการเจรจาที่กำหนดไว้ในสัญญา ไม่ใช่มาฟ้องร้องกันเหมือนที่เราโดนอยู่ขณะนี้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับข้อสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของที่กรรมาธิการเสนอให้มีส่วนร่วมการตรวจสอบในโครงการก่อสร้าง ของโครงการของภาครัฐนะครับ ควรกำหนดให้โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของภาครัฐทุกโครงการครับต้องดำเนินการให้เป็นไปตาม โครงการความโปร่งใสภาครัฐนะครับในภาษาอังกฤษครับท่านประธานครับเป็น Infrastructure Transparency Initiative นะครับหรือ ตัวย่อคือ COST หรือ COST นะครับ โดยมีคณะทำงาน ตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เปิดเผยและจะทำรายงานผลการตรวจสอบข้อมูลเสนอต่อคณะอนุกรรมการเพื่อส่งเสริมความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียนะครับลักษณะนี้เป็นต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับเป็น multi stakeholder group นะครับท่านประธาน ซึ่งเป็นตัวแทนของภาครัฐภาคเอกชนองค์กรวิชาชีพและภาคประชาสังคมนี่คือข้อสังเกตที่กรรมาธิการมุ่งหวังว่า นะครับหากสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบกับรายงานของคณะกรรมาธิการ และก็ขอให้นำส่งรายงานให้แก่สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรเพื่อดำเนินการตามข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของกรรมาธิการต่อไปด้วยความขอบคุณท่านประธานครับหวังว่าสมาชิกทุกท่านคงให้ความเห็นชอบกับรายงานและข้อสังเกตของกรรมาธิการครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ